ผู้ชายใช้ได้ครับ มีไก่
วาย
แม่เป๊ขอบคุณครับ
โออาร์ วะวะ ฮะ
แพ้ง่ายใช้ได้ครับแพ้ง่ายใช้
สี่ร้อย มาแล้ว
ว้า ย ทุกคน
ดีดีดีเอาผมไปดูหนังมาเรื่องเสือโคตรชอบเลย สนุกมาก
สั่งแล้วนะคุณเน่ขอบคุณพี่อาร์มครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณทุกคนนะครับ
บ
หนึ่งล้านเลยนะวันนี้โอ้โห
หนึ่งล้านเลยนะวันนี้หนูจะเปิดไลฟ์ไว้อยู่แบบนี้แหละแม่
เอออยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวกิน
หนูจะเป็นอย่างนี้แหละ
กินข้าวหลับตรงนี้แหละ
หนูจะกินข้าวหนูจะหลับตรงนี้นั่นแหละ
ว่าแต่ก็ไปเอาขนมมากินได้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
เขาเติมหวานหน่อยแล้วกัน
กินด้วย นี่อันนี้อันนี้ นี่ไงกระปุกนี้ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
พี่กวางได้ดูปะ พี่กวางได้ดูอยู่ปะ
<laughs>
อุ๊ย
ขอบคุณ
พี่กวางได้ดูอยู่ไหม ตอนนี้เรา
พร้อมเป็นนางเอก เอ็ม วี ยัง
วันนี้เราก็จะไข่ สี่แสนแตกแล้วขอบคุณครับ
อืด
น้องเอิร์ธฟิวเจอร์เหรอ
ใช่
น้องเอิร์ธฟิวเจอร์ป่าปัง
มึงยังไม่ยังไม่เลิกทำอีกนะ สี่แสนแตกแล้วแม่แม่
หืม
ไปห้าแสนต่อ อันนี้คือสินค้าของนุ่นเองบริษัทนุ่นเองแบรนด์นุ่นเองนะครับ
แต่อันนี้ขนมที่กวางซื้อมาฝาก
ไม่ได้เป็น ไปกันต่ออันนี้เป็นครีมขายจุกแร้ค่ะเป็นเป็นที่ครีมทาจุกแร้ครับพี่ๆแม่ๆทุกคนเวลาที่ซื้อไปแล้วนะครับได้ไปแล้วพี่ๆแม่ๆหยุดใช้อันปัจจุบันได้เลยนะครับใช้ดีอะไรของมันวะ ต้องค่ะ
จะฟ้องพี่กวาง
ใช้ดีครับใช้หรือยังอีเอิร์ธ ซื้อมาสองขวดต้องสั่งกูขายไปกระปุก ตรงไหนวะ
อันนี้คืออร่อยจบ
อร่อย แม่งกลัวเครื่องร้อนแม่งกลัว พี่กิ๊ก พี่กิ๊กเอาสายที่มันเป็นไฮซีมาอีกอันนึงได้ไหม
แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาทำให้เดี๋ยวเขาทำให้มันไม่หมดหรอก
ของยายอ่ะ ก็เอามาเสียบอันนี้อีกอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ ขอโทษขอโทษ
ใครอ่ะ โฮ้ย เรื่อย <laughs> ยายนาง
เด็กโดนดุเขาบอก คนชอบดื้อ เดี๋ยวทำให้ แบตก็มี
ก็แม่นี้มันจะแบบมึง
แล้วจะจะเทียบทำไมแบตก็มี เดี๋ยวรอมาเตือนยี่สิบก็เอาเนี้ยไปเทียบนู่น
มีอะไร มันไม่เหมือน
<laughs> ใช้ผลเป็นปะเนี่ย
มันเป็นไอโฟนรุ่นใหม่
<laughs>
กินกับบาร์บีคอนไหม